Chariots of Fire หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ก็เป็นภาพยนตร์แนวดราม่าประวัติศาสตร์ของอังกฤษ เล่าเรื่องราวของนักกีฬาสองคนในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ที่ปารีสก็คือ เอริก ริดเดิล ชาวสกอตแลนด์ผู้มีศรัทธาในศาสนาคริสต์ที่วิ่งเพื่อการถวายเกียรติแก่พระเจ้า และแฮโรลด์ อับราฮัม ชาวยิวจากอังกฤษที่วิ่งเพื่อการเอาชนะและกีดกันทางเชื้อชาติครับ หนังได้ติดตามการต่อสู้ส่วนตัว การฝึกซ้อม ความสำเร็จของพวกเขา และอุปสรรคบางอย่างที่เกิดขึ้นจากจิตใจ และความเชื่อของพวกเขาเช่น ลิดเดิลนั้นปฏิเสธที่จะวิ่งในวันอาทิตย์ เพราะความเชื่อทางศาสนาของเขา ซึ่งนำไปสู่ความตึงเครียด และความท้าทายต่างๆ ส่วนอับราฮัมต่อสู้กับการต่อต้านชาวยิว และความสงสัยในตัวเองครับ แม้ว่าจะมีอุปสรรคต่างๆนะฮะแต่ทั้งคู่เนี่ยก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับ อับราฮัมชนะเหรียญทองในการวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร ส่วนลิดเดิลนั้นชนะในรายการวิ่ง สี่ร้อย เมตรนะครับ หนังก็มีการพัฒนาถึงสภาพแวดล้อมทางสังคม ค่านิยมและวัฒนธรรมของอังกฤษในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ มีมิติทางประวัติศาสตร์ที่มันเข้มข้น ทั้งความขัดแย้งภายในและภายนอกของตัวละครนั้นถูกนำมาเสนออย่างละเอียดอ่อนครับ ทำให้ชัยชนะของพวกเขานั้นมีความสำคัญมากขึ้นนะครับ Chariots of Fire ได้รับคำชื่นชมอย่างแพร่หลายสำหรับเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจและการแสดงที่มันทรงพลัง นักวิจารณ์ชื่นชมความลึกซึ้งทางอารมณ์ ความแข็งแกร่ง และการเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ และดนตรีประกอบที่สะท้อนอารมณ์ของหนังได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ และดนตรีเนี้ยสำคัญมากๆนะครับ ถ้าใครได้ดูพิธีเปิดโอลิมปิกในปี สองพันสิบสอง ที่อังกฤษเป็นเจ้าภาพก็น่าจะจำได้นะครับ เพราะว่ามิสเตอร์บีนของเราเนี่ยไปกดเปียโนตัวนี้นะครับ กดตึ้ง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 ด้วยโน้ตคีย์เดียวนี่แหละนะครับ แล้วก็มีการ composer วงดนตรีซิมโฟนีที่เล่นในพิธีเปิดครั้งนั้นด้วยครับ ความดีงามของภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะก็สามารถชนะรางวัลออสการ์ถึง สี่ รางวัลครับ โดยเฉพาะรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะครับ และก็มักจะถูกกล่าวถึงว่าเป็นหนังภาพยนตร์กีฬาที่ดีที่สุดสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมทั่วโลกได้ไม่รู้ลืมเลยครับ Cool Runnings หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ก็เป็นภาพยนตร์แนวตลกกีฬาที่อิงจากเรื่องจริงของทีมบ็อบสเลดชาวจาเมกาที่เข้าร่วมการแข่งขันเลื่อนหิมะในกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยแปดสิบแปด เล่าเรื่องราวของชาวจาเมกาสี่คนที่ฝันอยากจะเข้าร่วมกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาว แม้พวกเขาเนี่ยไม่เคยเห็นหิมะเลยก็ตามครับ โดยการเชื้อเชิญของโอวิงบิลเชอร์ อดีตนักกีฬาที่เป็นแชมป์และได้เคยพลาดบางอย่างในการมาเป็นโค้ชให้กับพวกเขานะครับ ในการฝึกซ้อมและการเดินทางแม้จะมีอุปสรรคมากมาย รวมถึงปัญหาทางด้านการเงิน และความสงสัยจากทีมอื่นๆ แต่นักกีฬาชาวจาเมกาสี่คนเนี่ยก็ยังคงมีความมุ่งมั่น และได้รับความเคารพจากความตั้งใจและน้ำใจนักกีฬาครับ หนังก็มีจุดเด่นตรงที่การสร้างความขบขัน และความอบอุ่นจากความสัมพันธ์ของตัวละครได้ดีนะฮะ โดยเฉพาะความขัดแย้งและการร่วมมือของสมาชิกในทีม เพิ่มความลึกซึ้งให้กับเรื่องราว การทำงานของทีม ความเชื่อ การทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ชัยชนะ หรือการเข้าถึงปรัชญาของการแข่งขันกีฬาอย่างแท้จริงนะครับ หนังเนี่ยนะฮะได้รับคำชมจากนักวิจารณ์สำหรับการใช้วิธีการเล่าเรื่องที่มีเสน่ห์และมีอารมณ์ขันสอดแทรกครับ การผสมผสานระหว่างความตลกขบขัน และช่วงเวลาที่สร้างแรงบันดาลใจนะฮะ รวมถึงการแสดงที่ดีของนักแสดงนะครับ และแม้ว่าบางคนจะบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันเบี่ยงเบนจากเหตุการณ์จริงเกินไปหน่อย แต่นักวิจารณ์หลายคนส่วนใหญ่เลยนะครับ เห็นพ้องต้องกันว่าหนังสามารถจับความรู้สึกของการเดินทางที่น่าทึ่งของทีมบ็อบสเลดชาวจาเมกาได้ดีกว่าจะเป็นหนังประวัติศาสตร์ครับ และก็เชื่อว่า Cool Runnings เนี่ยนะฮะจะยังคงเป็นภาพยนตร์ที่ครองใจผู้ชม ไม่ใช่แค่อารมณ์ขันหรือความอบอุ่นในเรื่องนะครับ แต่มันยังเป็นการถ่ายทอดปรัชญาสำคัญที่สุดของการแข่งขันกีฬาก็คือ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัยนั่นเองครับ Million Dollar Baby สองพันสี่ ภาพยนตร์กำกับโดยคลินต์ อีสต์วูดก็เป็นภาพยนตร์แนวดราม่าที่มุ่งเน้นไปที่แม็กกี้ฟิตเจอรันพนักงานเสิร์ฟที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักมวยอาชีพ เธอขอร้องให้แฟรงกี้ดันโค้ชผู้เคร่งขรึมรับเธอเป็นลูกศิษย์นะฮะ และแม้ว่าจะไม่เต็มใจในตอนแรก แต่แฟรงกลินเนี่ยกลับกลายเป็นที่ปรึกษาและเปรียบเสมือนพ่อให้กับแม็กกี้ช่วยเธอนั้นให้ประสบความสำเร็จบนเวทีชกมวย แต่โศกนาฏกรรมที่เป็นจุดหักเหสำคัญของเรื่องมันก็เกิดขึ้นมาจนได้ครับ เมื่อแม็กกี้เนี่ยได้รับความบาดเจ็บที่ไขสันหลังอย่างรุนแรงระหว่างการแข่งขัน จนเธอนั้นต้องกลายเป็นอัมพาตนะฮะ เธอต้องใช้ความเป็นนักสู้และพยายามมากกว่าใครหลายคนเพื่อให้กลับมาครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะก็สำรวจความท้าทายทางจริยธรรมและอารมณ์ที่เผชิญโดยแม็กกี้แฟรงกี้และคนรอบข้างเมื่อพวกเขาเนี่ยต้องเผชิญกับชะตากรรมของเธอครับ ภาพยนตร์สามารถพัฒนาถึงภาพที่สมจริงและดิบของโลกมวยนะฮะที่ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้โดดเด่นจากภาพยนตร์กีฬาอื่นๆครับ มีการแสดงถึงการพัฒนาของตัวละครอย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างแม็กกี้กับแฟรงกี้ เพิ่มมิติอารมณ์ที่มันเข้มข้น และความทะเยอทะยาน การเสียสละ และสิทธิ์ในการมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกับการเผชิญหน้ากับปัญหาทางจริยธรรมที่มันซับซ้อนกว่าที่เห็นครับ Million Dollar Baby ก็ได้รับรางวัลออสการ์สี่รางวัลเลยนะครับ โดยเฉพาะภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผู้กำกับยอดเยี่ยม นักแสดงหญิงยอดเยี่ยม และนักแสดงชายสมทบยอดเยี่ยมด้วยครับ Miracle สองพันสี่ ก็เป็นภาพยนตร์แนวดราม่ากีฬาที่สร้างจากเรื่องจริงของทีมฮอกกี้น้ำแข็งชาย ทีมชาติสหรัฐอเมริกา ที่สามารถเอาชนะเหรียญทองในการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เรื่องราวนะฮะมุ่งเน้นไปที่โค้ชเฮิร์บบุ๊กผู้ได้รับการว่าจ้างให้ฝึกฝนทีมฮอกกี้น้ำแข็งทีมชาติสหรัฐ เพื่อนำไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาว เขาเนี่ยนะฮะต้องเผชิญกับการรวมทีมที่ประกอบไปด้วยผู้เล่นมหาวิทยาลัยที่ไม่เคยเล่นด้วยกันมาก่อนครับบรูคใช้วิธีการฝึกฝนที่มันเข้มงวด และบำรุงจิตใจให้กับผู้เล่น โดยการเน้นความสามัคคีและการเสียสละส่วนตัวนะครับ ภาพยนตร์นะฮะก็ติดตามการฝึกซ้อมและการแข่งขันของทีมนี้จนกระทั่งถึงเกมในตำนานที่พวกเขานั้นต้องเผชิญกับทีมชาติสหภาพโซเวียตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกในช่วงเวลานั้นครับเกมนี้นะฮะทีมสหรัฐสามารถสร้างปาฏิหาริย์บนลานน้ำแข็งเอาชนะทีมโซเวียตได้อย่างน่าทึ่งเลยนะครับและต่อมาก็ชนะเหรียญทองในการแข่งขันโอลิมปิกด้วย จุดเด่นและความน่าสนใจของหนังก็คือการแสดงที่มันทรงพลังของเคิร์ต รัสเซลในบทของเฮิร์บ บรูคสะท้อนถึงความมุ่งมั่นและความเป็นผู้นำที่แท้จริงนะฮะการทำให้เห็นภาพของการแข่งขันฮอกกี้น้ำแข็งที่มันสมจริงสมจังและมีความเข้มข้นครับทำให้ผู้ชมเนี่ยรู้สึกเหมือนอยู่ในสนามจริงๆเลยนะฮะการเน้นความสำคัญของการทำงานเป็นทีมความมุ่งมั่นและการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคทำให้เรื่องราวเนี่ยเข้าถึงใจคนดูได้อย่างดีเลยนะครับ Miracle ก็ถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในภาพยนตร์กีฬาที่ดีที่สุดเรื่องหนึ่งและได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในหมู่ผู้ชมที่รักกีฬาด้วยนะครับ มิวนิก สองพันห้า เป็นภาพยนตร์แนวดราม่าการเมืองที่กำกับโดยสตีเวน สปิลเบิร์กเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากการโจมตีที่การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมนีเมื่อกลุ่มผู้ก่อการร้ายปาเลสไตน์ที่เรียกตัวเองว่า Black September ได้จับตัวประกันเป็นนักกีฬาชาวอิสราเอลไปสังหาร สิบเอ็ด คนครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็แตกต่างจากหนังกีฬาทั้งสี่เรื่องที่แนะนำมานะครับแต่อยากจะนำเสนอในมุมที่ว่าโอลิมปิกนั้นอาจจะไม่มีความปลอดภัยถ้าไม่มีการรักษาความปลอดภัยที่ดีพอครับ ภาพยนตร์นะฮะติดตามอัลเนอร์และทีมงานลับของมอสซาดหน่วยสืบราชการลับของอิสราเอลที่ถูกส่งตัวไปตามล่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับการโจมตีครั้งนี้นะฮะทีมของอัลเนอร์ต้องเผชิญกับการต่อสู้ทั้งสภาพทางจิตใจทางจริยธรรมในระหว่างการปฏิบัติภารกิจครับ ความน่าสนใจของหนังเรื่องนี้ก็คือการเล่าเรื่องที่มันละเอียดอ่อนและความสมจริงในการพัฒนาถึงประวัติศาสตร์ทำให้ภาพยนตร์เนี่ยนะฮะมีความลึกซึ้งและน่าสนใจจากการแสดงที่ยอดเยี่ยมของเอริกบาน่าและนักแสดงและก่อนนักแสดงร่วมคนอื่นๆด้วยทำให้ตัวละครทุกคนเนี่ยนะฮะมีชีวิตชีวาและมีมิติที่ดีครับหนังก็มีการตั้งคำถามถึงจริยธรรมและความซับซ้อนของการแก้แค้นและความยุติธรรมนะฮะและการกำกับของสตีเฟน สปิลเบิร์กนั้นทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้มีความเข้มข้นและดึงดูดใจผู้คนมากๆครับ และนี่คือภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับกีฬา ห้า เรื่อง รวมถึงเรื่องย่อ จุดเด่นและความน่าสนใจ และบทวิจารณ์ที่ได้รับการวิจารณ์จากนักวิจารณ์ภาพยนตร์นะครับ เหล่านี้ไม่เพียงแค่สร้างความบันเทิง แต่ยังนำเสนอถึงประเด็นทางจริยธรรมและแรงบันดาลใจให้กับผู้ชม ได้คิดและตระหนักถึงความหมายของการต่อสู้ และความสำเร็จ และที่สำคัญที่สุดก็คือ ตระหนักให้รู้จักคำว่า รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ที่เป็นหัวใจของการเล่นกีฬาอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงแต่มองว่าการแข่งขันกีฬาก็เพื่อเป็นจุดสูงสุดของความเป็นที่หนึ่ง หรือเป็นเจ้าแห่งเหรียญรางวัลเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ